พี่จะพาไปขึ้นรถไฟ เอามาน้องมามาเป็นลูกค้าของพี่ได้ไหม พี่จะคอยดูแลด้วยใจโยโยพี่จะคอยดูแลด้วยใจบริการว่องไวใครๆก็ชอบน้องถามพี่มีคำตอบจริงใจรอบคอบคอยดูแลประจำ
โอ้ย เพื่อคุณลูกค้าทุกคนนายกระหน่ำทำได้ครับผมก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพลงเอาเปล่าจากมอสคำหมักยินด้วยนะครับที่ได้ขอยืมเพลงเข้ามาแปลงเพลงนี้รู้จักกันเป็นไวรัลในนามเพลงชื่อว่าพี่จะพาไปขึ้นรถไฟเต้นกันสนั่นโซเชียลเลยนะครับวันนี้นายกระหน่ำก็เลยมีสาระดีๆเกี่ยวกับขบวนรถไฟมาฝากทุกๆคนครับทุกๆคนลองดูภาพนี้นะครับเขาเปรียบว่าการทำประกันก็เหมือนกับขบวนรถไฟครับคือรถไฟจะวิ่งได้ดีก็ต้องมีทั้งหัวรถจักรและโบกี้รถไฟบรรทุกสินค้าใช่ไหมครับหัวรถจักรก็คือสัญญาหลักเป็นประกันชีวิตส่วนโบกี้รถไฟก็คือสัญญาเพิ่มเติมต่างๆเช่นสัญญาสุขภาพโรคร้ายแรงหรืออื่นๆนะครับถ้ามีแค่หัวรถจักรอย่างเดียวก็วิ่งได้แต่อาจจะไม่ครบถ้วนแต่ถ้ามีแค่โบกี้อย่างเดียววิ่งไม่ได้ใช่ไหมครับนี่เลยเป็นสาเหตุที่ทำไมการทำประกันสุขภาพจะต้องมีทุนชีวิตตั้งไว้เป็นสัญญาหลักก่อนสัญญาหลักนี่แหละครับที่จะช่วยให้สัญญาสุขภาพพ่วงไปได้นานที่สุดแบบไม่ถูกยกเลิกตามเงื่อนไขมาตรฐานสุขภาพใหม่ของคปภ.นะครับแต่ทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับเพราะไทยประกันชีวิตเราสามารถที่จะเลือกสัญญาหลักเริ่มต้นให้ได้เบามากจริงๆเลยครับบางแบบบางช่วงอายุสัญญาชีวิตหลักตกเดือนละไม่ถึง100 บาทก็มีครับอย่ารอช้าครับรีบมาขึ้นรถไฟกับนายกระหน่ำได้เลยนายกระหน่ำทำประกันฝากไว้ให้คิดนะครับฝากเข้าจอเข้าใจกดไลค์กดติดตามให้ความเห็นใจให้พี่เทนด้วยนะครับสวัสดีครับ